สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่ปาพามาช้อปปิ้งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางเลือกใหม่ของคนที่ อ่าจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการอยู่ในอเมริกานะคะ ทุกคนคือบางทีก็ เด็กที่มาเรียนเนาะก็คือหรือคนมาอยู่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีร้านที่ซื้อของใช้แบบประหยัดนะคะ ทุกคนค่ะ มันชื่อว่าร้าน Dollar Tree หรือว่าอ่า เรียกว่าร้าน dollar store อะไรต่างๆ มีไปทั่วนะคะ ก็มีของประหยัดที่เราเลือกซื้อมาใช้อย่างของที่เราใช้แล้ว เราทิ้งได้เลย หรือไม่ก็ของที่เราจะเอามาจัดเป็น วัน วันปาร์ตี้ต่างๆนะคะ มันมีมากมายหลายอย่าง เดี๋ยวพี่ปาพาเข้าไปดูนะคะ เผื่อว่าจะเป็นทางเลือกของคนที่มาใช้ชีวิตที่อเมริกาใหม่ๆ แล้วก็อยากมองหา การใช้จ่ายที่มันประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ ไปด้วยกันนะคะ ไปจ้ะ
ร้าน Dollar Tree เนี่ยค่ะทุกคน ก็มันเป็นถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกร้าน ยี่สิบ บาทหรือ สามสิบ บาททุกอย่างเนี่ยค่ะ หน้าร้านช่วงนี้ก็จะเห็นดอกไม้สีสันกำละหนึ่งเหรียญนะคะทุกคนเพื่อจะเอาไปประดับบ้านในช่วงเทศกาล Thanksgiving หรือคริสต์มาสนั่นเองค่ะ อันนี้อยู่หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้าน เข้าไปช่วงนี้ก็จะเห็นสีสันแดงซะส่วนใหญ่ เพราะว่าก็จะมีถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วไม่ว่าจะเป็นโบ เพื่อจะไปประดับต้นคริสต์มาสหรือจะเป็นของตกแต่งบ้านเกี่ยวกับคริสต์มาสหลากหลายแบบนี้ หาซื้อในร้านแบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีที่เก็บเนาะเราไม่อยากจะใช้ปีต่อไป เราก็เอามาซื้อในร้านอย่างนี้มันถูกและประหยัด ถ้าคนไม่อยากเก็บเนาะใช้เสร็จแล้วก็ ทิ้งได้ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดวันเกิดวันแต่งงานวันครบรอบวันต่างๆ ในนี้ก็มีครบจบที่เดียวจริงๆ แล้วก็พวกอันผ้าปูโต๊ะ พวกจานพลาสติกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช้อนส้อมทุกอย่างนะคะ ทุกคนค่ะลูกโป่ง มีหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเทียนเค้กพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เทียนวันเกิดนะคะ ก็แนะนำเนาะเผื่อว่าใครที่มองหาว่ามาอยู่อเมริกาควรจะซื้อของที่ไหนแล้วมันประหยัดที่นี่ก็เป็นทางเลือกนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีจะมีเด็กที่มาเรียนหรือมาอ่าน work and travel นะคะ เขาก็จะอ่า ซื้อของมาบางทีพอ อยู่สามเดือนหกเดือนอยากกลับบ้านก็เสียดายของไม่รู้จะทำยังไง ก็มาซื้อของในร้านแบบนี้นะคะ ใช้แล้วพอเรากลับไปเมืองไทย เราขนไปไม่ได้ เราก็ไม่ต้องเอาไป ก็จะได้ไม่ต้องเสียดายของ ของพวกแก้วของใช้ต่างๆ ก็ น่าใช้มากค่ะ เห็นไหมคะ มีทั้งทุกอย่างเลยครบ ครบมากค่ะ ก็เป็นทางเลือกให้กับคนที่มาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพวกของ เครื่องซักผ้าต่างๆ พวกแฟบสบู่ มีหมดเลยค่ะ มีเครื่องอุปกรณ์ล้างห้องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแมว อาหารน้องหมา ไม่ว่าจะเป็นกรอบรูป มีหมดทุกอย่างเลย อันนี้ก็แนะนำเนาะ เผื่อว่ามันเป็นทางเลือกหรืออีกมุมมองหนึ่งที่คนที่อยากมาอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะไปซื้อของที่ไหน ก็นี่ก็แม้จะเป็นเครื่องเขียนก็ยังมีนะคะ ถ้าเราแบบคนที่ไม่ติว่าของถูกหรือของไม่มีคุณภาพ แต่สำหรับพี่ พี่คิดว่า คุณภาพก็โอเค เพราะว่าพี่ก็มาช้อปปิ้งที่นี่ซื้อของอันใดที่เราคิดว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกร้านมันก็ต้องมีของเลือกซื้อเลือกหา ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมเด็กหรือจะเป็นขวดนมเด็ก อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะทุกคนค่ะ บางทีก็ของเหมือนกันกับร้านใหญ่ๆทั่วไป แต่ราคาอาจจะประหยัดกว่า แต่บางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ เราก็ไปเปรียบเทียบกับร้านอื่น เพราะของเหมือนกัน ราคาแต่ละร้านมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มีครบมากเลย เนี่ย ก็พี่ปาก็มันอยู่ใกล้บ้านเนาะ ก็จะแวะ แวะมาดูว่ามันมีอะไรบ้างที่เราซื้อหาแล้วไปใช้ได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแก้วพวกจานพลาสติกเวลาเราจะมีงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาหารน้องแมวน้องหมา มีครบทุกอย่างไม่ขาดนะคะทุกคนค่ะ ก็คือเขาก็มีให้เลือกให้หาทุกอย่างเลย แม้แต่เป็นช็อกโกแลตลูกอมทุกอย่าง ก็มีนะคะ ก็มันก็ทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้ แก้วไวน์กาแฟ โอ้ยครบจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มีมีหมดเลย ก็พี่ป๋าชอบมาเลือกซื้อเลือกหา เพราะว่าเวลาจะมีงานปาร์ตี้ เพราะว่าเทศกาลแต่ละครั้งมันก็มี เยอะมาก เราก็เลือกซื้อไม่ถูก ถ้าคนจัดบ้านเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นของแพง ของราคาถูกก็จัดบ้านออกมาได้สวยค่ะ ทุกอย่างค่ะ ของใช้ในครัว มีหมด ไม่ขาดค่ะทุกคนค่ะ ก็พี่ป๋าก็แนะนำเนาะ เผื่อว่าเด็กนักเรียนหรือไม่ก็เด็กนักเรียนทุนที่งบน้อยเนาะ แล้วก็คนที่มาใช้ชีวิตมาทำงานมา work travel มาใหม่ๆ เนี่ยค่ะ มุมมองอาหาร อาหารกระป๋องตั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเส้นอย่างเงี้ย มาม่าปลากระป๋อง คืออาหารกระป๋องทุกอย่างก็มีในนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ครบจริงๆค่ะทุกคน ก็ไม่ขาดไม่เหลือ เนี่ยค่ะ ของกระป๋องอาหารกระป๋องทุกอย่าง ของใช้ในห้องน้ำรองเท้าแตะทุกอย่างนะคะ ไม่จะเป็นผ้าเช็ดพื้นไม้กวาด ของใช้โดยเฉพาะคนที่นี่คนอเมริกาเขาชอบเทียนหอมมากนะคะทุกคนเทศกาลทุกเทศกาลเขาจะมีการใช้เทียนหอมเนี่ยค่ะทุกคนนี่กล่องกล่องกล่องแบบนี้นะต้องมีไว้นะคะจะถึงเทศกาลแล้วเราต้องมีงานปาร์ตี้เราไปงานปาร์ตี้บ้านเพื่อนกินไม่ไหวเราก็ห่อกลับบ้านค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตู้แช่ทุกอย่างก็มีหมดเลยของแช่แข็ง frozen มีหมดค่ะก็เนี่ยค่ะมีทุกร้านมีแบบนี้ ซื้อไปแช่ไว้เนาะแล้วก็เวลาหิวเมื่อไหร่เราก็อุ่นเอาค่ะ ทุกอย่าง ครบมากค่ะทุกคนค่ะ กระดาษชำระกระดาษทิชชู่ เครื่องปรุงต่างๆ seasoning ต่างๆมีหมดค่ะมัน ครบมากค่ะ แก้วกาแฟแก้วน้ำร้อนแก้วน้ำเย็น ถ้วยมาม่า อุ้ยถ้วยมาม่าวะซ่าน เนี่ยค่ะก็มีเยอะมีครบมากค่ะ อันนี้แค่พี่ปาเดินไม่ทั่วนะคะเดินแค่โซนเดียว
เขามีครบทุกอย่างจริงๆค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือใบละเหรียญ ใบละเหรียญยี่สิบห้าเซนต์ค่ะ สวยค่ะ ก็คือ แวะพามาดูว่าเขามีถ้วยชามสวยๆอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าร้าน Dollar Tree หรือบางร้านเขาก็จะเรียกว่า Dollar Store ค่ะ ก็คือถ้าเป็นบ้านเราก็คือ ร้าน สิบ บาทหรือร้าน ยี่สิบ บาททุกอย่างนั่นเอง แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละเนาะทุกอย่างมันไม่ได้ ยี่สิบ บาท หรือไม่ได้ว่า หนึ่ง เหรียญทั้งหมด มันก็มีราคาขึ้นลงตามตามตามราคาของอย่างนี้คือ หนึ่ง เหรียญยี่สิบห้า สตางค์ก็บวกภาษีไปนิดหน่อยเนาะก็ประมาณ หนึ่ง เหรียญห้าสิบ เซนต์นะคะทุกคน ก็วันนี้พี่ปาพาแวะมาดูของ สวยๆในร้าน Dollar Tree หรือ Dollar Store หรือที่ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือร้าน สิบเก้า บาททุกอย่างหรือร้าน ยี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ วันนี้ก็นำเสนอ คนที่จะมาอยู่ที่อเมริกาหรือคนที่ อยากประหยัดมันจะมีร้านที่ประหยัดของถูกก็คือ Dollar Tree หรือ Dollar Store นะคะทุกคนก็เผื่อทางเลือกของคนที่ อยากประหยัดอย่างอย่างพี่อย่างเงี้ยเนาะก็แนะนำคนที่มาใหม่ๆมาอยู่หรือว่าคนมาเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะประหยัดอยากซื้อของที่มันไม่แพงมากก็ Dollar Tree Dollar Store มันมีทุกอย่าง ก็อีกทางเลือกหนึ่งของทุกคนนะคะ ที่จะมาใช้ชีวิตที่อเมริกาพี่ป่าไปแล้วค่ะวันนี้นำเสนอร้านอ่า ยี่สิบ บาทหรือร้าน Dollar Tree นั่นเองค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ